Tariffs of Abomination เนี่ยเป็นภาษีสินค้านำเข้า ซึ่งมีการลงนามโดยประธานาธิบดีจอห์นควินซีอดัมซึ่งเป็นคนที่ดีเยี่ยมมากเลยที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะในสมัยที่เขาเป็นประธานาธิบดีที่เขาเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ แล้วก็มาเป็นประธานาธิบดี แล้วก็มีบารมีมีเครือข่าย แล้วก็เป็นนักการทูตด้วย ในที่สุดแล้วเนี่ยเขาก็ยอมลงนามในข้อเสนอที่ให้มีการปรับขึ้นภาษีสินค้านำเข้า ซึ่งในที่สุดก็มีการนำนโยบายนั้นไปบังคับใช้ต่อโดยแอนดรูว์แจ็กสันจนแทบจะรบกับมลรัฐเซาท์แคโรไลนาทางตอนใต้ issue ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ Tariffs of Abomination เนี่ยอันนี้ไม่ได้จะเปรียบเทียบถึงยุคปัจจุบัน แต่ว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกันก็คือพลเมืองในประเทศไม่ได้นิยมมลรัฐทางตอนใต้ไม่ได้เอาด้วย แล้วก็พยายามที่จะต่อต้าน แล้วก็เป็นหนึ่งในเชื้อซึ่งนำไปสู่การเพาะพันธุ์ให้เกิดสงครามกลางเมืองนอกเหนือไปจากปัจจัยอื่น ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเลิกทาสมันมีปัจจัยเรื่องนี้ด้วยซึ่งมลรัฐทางตอนใต้ทะเลาะกับมลรัฐทางตอนเหนืออยู่เยอะมากตอนที่มีภาษีนำเข้านี้ เพราะมันเอื้อต่ออุตสาหกรรมในภาคเหนือ แต่ไม่ได้เอื้อต่อการค้าขายนำเข้าสินค้าบางประเภทในตอนใต้ ก็คือว่ามลรัฐทางตอนใต้ไม่เอาภาษีนำเข้าในปี 1828 ในยุคของปลายปลายจอห์นควินซีอดัมแต่มลรัฐทางตอนเหนือนั้นเอา แทบจะรบกันในเรื่องนี้เกือบแล้วด้วยซ้ำไป ตอนที่จะรบจริงๆอ่ะมันคือช่วงปี 1833 ช่วงที่มลรัฐทางตอนใต้ขู่ที่จะไม่ยอมปฏิบัติตามข้อบังคับนี้นะฮะโอเคแต่ประเด็นคืออย่างนี้ abomination นั้นมันแปลว่าอัปลักษณ์นะฮะ Tariff of Abominations เป็นนโยบายภาษีศุลกากรของสหรัฐอเมริกาที่มีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อเศรษฐกิจและการเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งความขัดแย้งระหว่างรัฐทางเหนือและรัฐทางใต้ ผลกระทบหลักคือทางเศรษฐกิจภาคเหนือได้ประโยชน์อุตสาหกรรมในรัฐทางตอนเหนือเช่นสิ่งทอและเหล็กได้รับการปกป้องจากการแข่งขันกับสินค้าที่นำเข้าจากยุโรปในเวลานั้น โดยเฉพาะจากอังกฤษทำให้อุตสาหกรรมเติบโต แต่ทางตอนใต้เขาต้องการนำเข้าสินค้าจากอังกฤษ แล้วก็รักษาความสัมพันธ์ไงคล้ายๆกับแคลิฟอร์เนียตอนนี้ภาคใต้เสียเปรียบนะฮะในปี 1828 เป็นต้นไปที่มีการบังคับใช้ภาษี Tariff of Abomination 1828 เป็นต้นไปนะฮะรัฐทางใต้ที่พึ่งพาการส่งออกฝ้ายและยาสูบไปยังยุโรปต้องเผชิญกับการตอบโต้จากต่างชาติ ประเทศในยุโรปลดการซื้อสินค้าเกษตรจากสหรัฐ และราคาสินค้านำเข้าที่จำเป็น เช่น เครื่องมือในการประกอบการเกษตรกรรม ก็คือภาคใต้เสียเปรียบเพราะว่ารัฐทางตอนใต้พึ่งพาการส่งออกฝ้ายและยาสูบไปยุโรป ซึ่งเขาเจอกำแพงภาษีย้อนกลับมาไงเขาต้องการค้าขายอย่างเสรีกับยุโรป ในขณะที่มลรัฐทางตอนเหนือในช่วงปี 1828 เนี่ยไม่ต้องการค้าขายอย่างเสรีต้องการมีภาษีนำเข้า เพื่อปกป้องอุตสาหกรรมภายใน ซึ่งมีโรงงานอยู่ในทางตอนเหนือเยอะมลรัฐทางตอนใต้ก็เลยต่อต้านนโยบายภาษีนี้ เพราะว่าต้องการค้าขายอย่างเสรี อารมณ์ของมลรัฐในสหรัฐก็คือว่าเมื่อประธานาธิบดีอยู่คนละขั้วเนี่ยคุณออกนโยบายซึ่งเราไม่ต้องการเนี่ยเราไม่ต้องปฏิบัติตามก็ได้ มันอารมณ์คล้ายๆกันในวันนี้ แต่ว่าในวันนี้การที่จู่ๆจะแยกประเทศแล้วก็ไม่ยอม tariffs เนี่ยมันอาจจะแรงไป แต่อย่าคิดนะฮะว่าทั้งหมดนี้ไม่ได้นำไปสู่สงคราม ถ้าทรัมป์ไม่ถอยบ้างนะฮะภายในปี 2040 สงครามกลางเมืองในอเมริกามาแน่ฆ่ากันแน่ ถ้าทรัมป์ไม่ถอยบ้าง เพราะแรงเกลียดและความไม่พอใจมันสูงขึ้นเรื่อยๆ มันทุกเรื่องรวมกัน มันจะเป็นเหมือนในหนังนะฮะ คราวนี้ต้นทุนค่าครองชีพสูงขึ้นในยุคนั้น ภาษีทำให้ราคาสินค้าอุตสาหกรรมจากยุโรปแพงขึ้น ซึ่งกระทบทั้งภาคใต้และผู้บริโภคโดยทั่วไป คราวนี้มันมีความตึงเครียดระหว่างรัฐด้วยนะฮะ ซึ่งรัฐทางตอนใต้นั้นโกรธแค้นโดยเฉพาะเซาท์แคโรไลนาที่มองว่าภาษีนี้เป็นการกดขี่จากรัฐทางตอนเหนือที่ควบคุมรัฐบาลกลาง ภาษีคือการกดขี่ เหมือนกับผู้ซึ่งมีฐานะร่ำรวยในยุคนี้เนี่ยในสหรัฐมองว่ากลไกภาษีซึ่งเก็บซึ่งเยอะมากเหมือนกับฝรั่งเศสอะไรเงี้ยเป็นการกดขี่คนรวยนั่นแหละ ก็ภาษีนำเข้าเนี่ยกดขี่คนจน ผมไม่ได้พูดเล่น นี่คือภาษาซึ่งใช้กัน ภาษีนำเข้าเนี่ยมันกดขี่คนจน ภาษีบุคคลธรรมดากดขี่คนรวย Can't make this shit up นี่คือภาษาที่ใช้กัน คราวนี้เขาก็ดำเนินนโยบายนี้ไป จนถึงช่วงซึ่งมลรัฐทางตอนใต้ไม่ยอมปฏิบัติตาม เมื่อมลรัฐทางตอนใต้ไม่ยอมปฏิบัติตามเนี่ยมันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าความพยายามในการยกเลิก ยกเลิกภาษาอังกฤษคือ nullify เป็น verb เป็นคำกริยา คำนามคือ nullification วิกฤตแห่งการยกเลิกภาษีนำเข้า ซึ่งนี่มันเศร้ามากนะ ไอ้ทั้งหมดนี้ซึ่งเราเจอวันนี้ เดี๋ยวช่วงซึ่งจะยกเลิกมีวิกฤตอีกรอบหนึ่งหรือไม่ หรือจะมีวิกฤตในการพยายามยกเลิก แล้วทรัมป์ไม่ยอมให้ยกเลิก มันไม่ควรจะมีทั้งหมดนี้ขึ้นมาเลย ถ้าคุณได้อ่านประวัติศาสตร์ แล้วคุณเห็นว่าในอดีตมีความพยายามที่จะบังคับใช้สิ่งที่คนเขาไม่เอา แล้วถึงเวลามันก็ต้องทะเลาะกัน หลักการ nullification เนี่ยนะฮะในปี 1832 ตอนนั้น South Carolina อ้างว่ามีสิทธิ์ยกเลิกหรือ nullify กฎหมายของสหพันธ์ของ union นะพูดง่ายๆที่เห็นว่าไม่เป็นธรรม ก็คือต้องการยกเลิกกฎหมายของประเทศจากส่วนกลาง ซึ่งนำไปสู่วิกฤตการณ์ในการยกเลิกหรือ nullification crisis ในปี 1832-33 และเกือบทำให้เกิดการแยกตัวออกจากสหพันธ์ เกิดการขู่ว่าจะรบกันระหว่าง South Carolina แล้วก็รัฐบาลในส่วนกลาง รัฐบาลในส่วนกลางตอนนั้นคือแอนดรูว์แจ็กสันที่ทรัมป์เชิดชู ผมบอกอีกครั้งนะฮะ ทรัมป์เชิดชู 2 คนวิลเลียมแมคเคนลีย์แต่ทรัมป์เชิดชูแอนดรูว์แจ็กสันยิ่งกว่าอีก เพราะว่าแอนดรูว์แจ็กสันเนี่ยเหยียดผู้หญิงแล้วก็เหยียดผิว เป็นสมบูรณ์แบบแห่งมนุษย์โบราณสไตล์ผิวขาวสุดโต่งในสหรัฐ ตอนที่สู้เพื่อสิทธิ์ในการเลือกตั้งเนี่ยแอนดรูว์แจ็กสันสู้เพื่อสิทธิ์ในการเลือกตั้งของผู้ชายผิวขาวเท่านั้น ไม่ต้องมีที่ดินคนจนก็เลือกตั้งได้ ส่วนผู้หญิงและผิวสีไม่ต้อง ส่วนอินเดียนแดงแอนดรูว์แจ็กสันยิ่งเหยียดมากที่สุด ทรัมป์เชิดชูแอนดรูว์แจ็กสันมาก ชอบมาก ชอบเพราะภาษีนำเข้าด้วย เพราะว่าแอนดรูว์แจ็กสันเนี่ยขู่จะรบกับเซาท์แคโรไลนาเพราะเซาท์แคโรไลนาไม่ยอมทำตาม tariffs ที่อัปลักษณ์ทรัมป์เลยชอบแอนดรูว์แจ็กสันเพราะว่าพร้อมรบกับมลรัฐที่ไม่ยอมทำตามภาษี tariffs คราวนี้ผลกระทบทางการเมืองแบ่งแยกทางการเมืองเนี่ยความขัดแย้งนี้ทำให้ช่องว่างระหว่างพรรคเดโมแครตสนับสนุน แล้วก็พรรควิกนะฮะ Whigs เนี่ยสนับสนุนรัฐบาลกลางนะฮะ พรรคเดโมแครตสนับสนุนสิทธิ์ของมลรัฐต่างๆ ก็รวมไปถึงเซาท์แคโรไลนาทางตอนใต้ด้วยเนี่ยสมัยก่อนมันเป็นยุคก่อนสวิชยุคก่อนเปลี่ยนขั้วเนี่ยเดโมแครตเนี่ยจะฐานเสียงใหญ่ในมลรัฐทางตอนใต้ซึ่งมีทาสแต่ว่ามันเป็นคอนเซปต์ที่เหมือนกับว่าไม่ต้องการขึ้นกับรัฐบาลกลางนะฮะคอนเซปต์ decentralization หรือเป็นมลรัฐแบบที่เป็นสหรัฐจริงๆ โดยที่รัฐบาลกลางไม่ได้มีอำนาจ ตอนนั้น Republican เนี่ยซึ่งมันไม่ได้เรียก Republican ตอนนั้นแต่ว่าก็คือว่าตอนนั้นเป็น Whig แล้วก็ Whig เนี่ยคือเน้น Union จำสงครามกลางเมืองได้ไหมฮะเอบราฮัมลินคอล์นเนี่ยเป็น Republican แล้วก็ต้องการรักษาไอ้ Union ไว้ คือพูดง่ายๆคือด้านดีของ Republican ก็คือมองว่าความเป็นเอกภาพของทั้งประเทศเนี่ยดี นั่นคือด้านดีในอดีตนะฮะระยะหลังคือ toxic มากขึ้นเรื่อยๆ Republican ในระยะหลังเนี่ยมีประโยชน์สำหรับคนอย่างผม ซึ่งชอบการค้าเสรีและชอบภาษีต่ำ Republican เนี่ยนะฮะที่คนเขาเลือกกันเพราะว่าชอบภาษีต่ำคอนเซปต์ของ Republican ทั้งหมดคือเก็บภาษีต่ำรวมทั้งภาษีนำเข้า ซึ่งคือภาษีชนิดหนึ่งทรัมป์ทรยศหลักการ Republican ที่สุดแล้วที่ทำอย่างนี้ Republican คือ Free Trade คือ low taxes สร้างความเป็นเอกภาพในประเทศชาติ ความเป็น Republican คือสร้างความสามัคคีในประเทศชาติ และบริหารอย่างมีศีลธรรม และลดภาษีให้ต่ำที่สุดเท่าที่ต่ำได้ และเอื้อให้มีกลไกตลาดเสรีในการค้าขายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ นั่นคือ Republican ที่มีคุณภาพในยุคนี้ที่ควรจะเป็น ซึ่งในอนาคตก็คงจะได้แหละ แต่ยุคนี้คือทรัมป์ทำพังหมด แล้วก็สูญพันธุ์ยาวนานอีก 20-30 ปี Republican เพราะคนคนนี้ คราวนี้ย้อนกลับไปในช่วงนั้นน่ะมันเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งระหว่าง Confederacy แล้วก็ Union ด้วย ซึ่งนำไปสู่ปัจจัยในการโต้เถียงกันเรื่องของการแยกตัวและสงครามกลางเมืองในเวลาถัดไป Tariff of Abomination เนี่ยเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่สะท้อนความขัดแย้งระหว่างภาคอุตสาหกรรมทางตอนเหนือและภาคเกษตรกรรมทางตอนใต้ในสหรัฐอเมริกา เป็นสัญญาณของความแตกแยกที่รุนแรง จนนำไปสู่สงครามกลางเมืองและภาคเกษตรกรรมทางตอนใต้เนี่ยเขาก็มีทาสซึ่งช่วยทำงานใน plantation ด้วยไงนั่นเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจที่ทำให้ทางตอนใต้ไม่อยากเลิกทาสนอกเหนือไปจากปัจจัยเรื่องของการเหยียดผิวนะฮะแต่ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นเรื่องซึ่งซีเรียสอะที่ถ้าคุณเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอดีตอะคุณจะไม่อยากที่จะมีไอ้นโยบายภาษีนำเข้า ซึ่งมีการถกเถียงกันในระดับนี้จนมีความขัดแย้งกันสูง การที่อเมริกาจะมีสงครามกลางเมืองเนี่ยโดยที่ภาษีนำเข้าในรอบนี้ และพฤติกรรมของทรัมป์ในการเยาะเย้ยพลเมืองเนี่ยการที่มีสงครามกลางเมืองในอีก 10 หรือ 20 ปีข้างหน้า โดยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เป็นสิ่งที่เพาะเชื้อให้เกิดสงครามกลางเมืองเนี่ยผมคิดว่าเป็นการอ่านประวัติศาสตร์ที่วิเคราะห์ไม่ผิด โดยที่ผมนั่งมองโดยที่ไม่ได้เป็นในแง่ลบด้วยซ้ำไป การที่มันมีการเพาะเชื้อสงครามกลางเมือง ซึ่งเกิดขึ้นในยุคเอบราฮัมลินคอล์นแล้วเอาง่ายๆคือมีหลายปัจจัยนะฮะแบบปัจจัยเรื่องของการเลิกทาสปัจจัยเรื่องของกลไกทางด้านเศรษฐศาสตร์ของเหนือและใต้ต่างๆนานา แต่ว่าการเพาะเชื้อแห่งความขัดแย้งอ่ะมันเป็นส่วนสำคัญนะฮะการเพาะเชื้อแห่งความขัดแย้งคือสิ่งที่บ่มให้มลรัฐทางตอนใต้หลายๆมลรัฐเนี่ยเกลียดรัฐบาลกลางของฝ่ายยูเนียนคุณคิดว่าอารมณ์แห่งความเกลียดชังในวันนี้ในสหรัฐเนี่ยมันมีความบาดหมางระดับที่พร้อมยกปืนขึ้นมายิงกันไหมอีกไม่นานฮะ เขาแค่ยังไม่ทำกัน คุณต้องเข้าใจถ้าคุณไม่เคยอยู่ในสหรัฐอเมริกา คุณจะเข้าใจว่าพลเมืองที่มีความขัดแย้งระหว่างกันเนี่ยมันไม่แคร์ต่อกันระดับไหน มันพร้อมยิงกันจริงๆนะฮะสังคมแบบนี้เนี่ยคือ atomized society คุณเคยได้ยินเวลาคนไทยไปเที่ยวเมืองนอกแล้วกลับมาแล้วบอกได้ไหมว่าเวลาอยู่ที่นู่นทำอะไรเขาไม่แคร์กัน ใช่คำว่าไม่แคร์ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เห็นแก่คนอื่นนะ ไม่ใช่ไม่มีเมตตาธรรมนะฮะคำว่าไม่แคร์คือ just ไม่แคร์จริง just ไม่แคร์ atomized society atomized society พร้อมติดอาวุธสู้กันไหม yes คุณเคยดู The Purge ไหมนั่นแหละทำไม Purge เป็นหนังซึ่งประสบความสำเร็จที่สุดอ่ะ มี 4 ภาคแล้ววะ ผมดูผมยัง enjoy เลย ไอ้ด้านมืดของผมอะครอบงำเลยบอกว่าเฮ้ยอยากเห็นอย่างเงี้ยในอเมริกาในอนาคต ถ้าเป็น Purge แบบนั้นคือสงครามกลางเมืองจบแล้ว แล้ว Republican ชนะ คุณอาจจะได้เห็น Purge แบบนั้น แต่ถ้าฝ่ายธรรมะชนะก็ไม่เห็น